สวัสดีค่ะ วันนี้วันพุธที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับการบ้านหุ้นวันนี้นะคะ ก็ได้นำหุ้น ACC มาทำการวิเคราะห์กราฟทางด้านเทคนิคเพื่อดูแนวโน้มทิศทางราคาหุ้นกันนะคะ กราฟที่ใช้นะคะ วันนี้มาจากเว็บไซต์สยามชาร์ต ดอทคอม ค่ะ และใช้เป็น Time Frame Month ค่ะ เป็นภาพรายเดือนนะคะ ภาพรายเดือนเนี่ยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการวางแผนการลงทุนในระยะยาวได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในรอบ ห้า เดือนที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม ณ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ก็จะเห็นว่าหุ้น ACC เนี่ยวิ่งอยู่ในกรอบล่างนะคะ ซึ่งมีกรอบราคาด้านล่างอยู่ระหว่าง หนึ่ง บาทมาจนถึง หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์นั่นเองค่ะ และกรอบด้านบนถัดไปนะคะ ก็จะเริ่มจากราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า ไปจนถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าหุ้น ACC เนี่ยนะคะ ก็จะวิ่งอยู่ในกรอบระหว่างช่วงราคาประมาณ สามสิบห้า สตางค์นั่นเองนะคะ ดังนั้นราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า เนี่ยจึงเปรียบเสมือนเป็นทั้งแนวรับและแนวต้านในตัวนะคะ เนื่องจากว่า กรอบด้านล่างเนี่ยจะเริ่มจาก หนึ่ง บาทมาจนถึง หนึ่งบาทสามสิบห้า นะคะ และณปัจจุบันราคาของ ACC นะคะก็วิ่งมาอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าถ้า ACC สามารถที่จะทะลุกรอบด้านล่างขึ้นไปเล่นในกรอบด้านบนได้ เขาก็จะไปเล่นอยู่ในโซน หนึ่งบาทสามสิบห้า ถึง หนึ่งบาทเจ็ดสิบ เป็นลำดับต่อไปค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าไม่สามารถที่จะเบรกราคาที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า ขึ้นไปได้นะคะ ก็จะต้องมีการย่อตัวลงมาแล้วก็จะมาเล่นอยู่ในกรอบด้านล่างต่อไปนะคะ ในบริเวณราคา หนึ่ง บาทถึง หนึ่งบาทสามสิบห้า เหมือนเดิมค่ะ และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างในการวิเคราะห์กราฟทางด้านเทคนิคใน Time Frame Month นะคะ เดี๋ยวมาดูใน Time Frame Day กันค่ะ ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับหุ้น ACC บ้างนะคะ สำหรับท่านที่เฝ้าหุ้นตัวนี้อยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าวันนี้หุ้น ACC เปิดกระโดดขึ้นมาเลยนะคะ จากราคาปิดเมื่อวันอังคารที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยปิดที่ราคา หนึ่งบาทสามสิบห้า นะคะ แต่วันนี้เปิดโดดมาที่ หนึ่งบาทสี่สิบ เลยนะคะ ก็เรียกว่าขึ้นมา ห้า ช่องเลยนะคะ เปิดกระโดดขึ้นมาไปทำไฮไว้ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็ทำโลไว้ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า นะคะ ซึ่งเป็นราคาปิดของเมื่อวานหรือว่าปิดแก็ปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ก็มาลุ้นต่อนะคะว่าหุ้น ACC จะสามารถทะลุ กรอบด้านล่างขึ้นไปเล่นในกรอบด้านบนได้หรือไม่นะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนสำหรับคลิปนี้มิได้เป็นการชี้นำให้ลงทุนในหุ้นตัวนี้แต่อย่างไร ถือว่าเป็นการศึกษาหาความรู้ในเรื่องการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ